ครับง่ายๆครับ พอยกมาก็จะ เป็นอย่างนี้ อืม สภาพ มีฝุ่นจับ นะครับ นิดหน่อย ไม่รู้มาได้ไงฝุ่น เครื่องใหม่ไหม สภาพ เปื้อนครับ มีฝุ่นติด ด้านหลังงานเก็บสายไฟเขาก็จะมีที่ เก็บสายไฟอยู่ตรงนี้ อือฮึ ก็เป็นสายไฟ ครับ หัวก็เป็น อย่างนี้ เหมือนจะมีสามแต่ก็แค่มีแค่สอง นะ แผงด้านหลัง แผง ด้านข้าง เป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่เคยเห็นคลิปว่ามันจะมีคลิปไหนรีวิวนะว่ามันเปิดยังไง มันทำความสะอาดยังไงอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันทำยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันทำยังไง จะเติมน้ำยังไงอะไรเงี้ย สภาพทั่วไปสมบูรณ์โอเค แต่เมื่อกี้มันมีล้อด้วยนะ ล้ออยู่ไหน ล้ออยู่นี่ มีล้อสี่ล้อ สำหรับ ลากเลื่อนได้ <coughs> พัดลม นี่มีบอกด้วยว่าลดอุณหภูมิได้แปดถึงสิบสององศา ครับ นี่ Cool time ozone cooling swing speed power อันนี้น่าจะมีไฟโชว์เมื่อทำงานนะ อย่างนั้นหรือเปล่า มีออโต้ไหม โอเค เดี๋ยวจะลองอ่านคู่มือแล้วก็เติมน้ำแล้วทดสอบดูนะครับ